พี่น้องเอ้ยครับสีเลยพี่น้องมาแซ่บๆมันครับวันนี้ย่างซี่โครงหมูครับพี่น้องเอ้ย
ใช้เวลา
มาพี่น้องครับมีหอกกระดูกอ่อนให้พี่น้องข้างล่างนี่
หม้องนี่ล่ะเราไปเฮ็ดแหนมซี่โครงกระดูกอ่อน
โอ้จัง สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนที่คนฮอดชู้ขุสุคนครับ
สวัสดีจ้า สาวปุ้ยจุ๊ผักจ้า
พี่น้องครับพี่น้องครับมีได้คัดซี่หมูมาครับพี่น้องวันนี้เอาจับมาพี่น้องเมื่อกันทางนั้น
เปิดไม่ไป
เปิดแล้ว
ติ
จับขึ้น พี่น้องเอ้ยครับสีเลยพี่น้องมาแซ่บๆมันครับวันนี้ย่างซี่โครงหมูครับพี่น้องเอ้ย
เปียงหนึ่งเลย
หอมๆเครื่องตัวพุ่นละพี่น้อง มา แซ่บๆมันครับ
หอมเลยพี่น้อง
จับสั้นไว้กัน
เป็นหยัง
สีซอย
โอ้ยสิซอย
อยู่เสียแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย เล่งกัน โอ้โหพี่น้องฮอด
ปาดกลางก่อน เอาเขาคือว่าปาดอันไปแต่ละอันดีๆ
มันห่อนพี่น้องเอ้ยเอาทีละเปียง เดี๋ยวซอยกันนะพี่น้องครับมันห่อนเหลือเกินครับมาพี่น้องครับ
นั่งปาดบ่ถนัดเลย
แมนต้องยืนตัว
มันหอด
พี่น้องเอ้ย จด
อันปิ้งแต่ละสีมันก็เป็น
จด
บ่งามเนาะ
จด จด
อายทวนๆอยู่
จด พี่น้อง คุณ
เอาไปว่ามันหมองมันเป็นคู่ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งนั่นว่ามัน
มาครับพี่น้องมาเนี่ยเอ้ยวันนี้จะว่าสิได้กินกับพี่น้องครับของแสบครับพี่น้องเอ้ยต้องทำเวลาจากเล็กจากน้อยบ้างเนี่ย
ใส่เวลา
มาพี่น้องครับมีหอกกระดูกอ่อนให้พี่น้องข้างล่างนี่ ใส่เลยครับ
ย่างแซ่บ หม้องนี่ล่ะเราไปเฮ็ดแหนมซี่โครงกระดูกอ่อน ส่วนนี้
โอ้หอยน้อย เสียหนาวมากมั้ย
แซ่บ กระดูกอ่อน
เนื้ออะไรครับ
มองแล้วเราเอาไปเฮ็ด แหนม
โอ้
มันกินเหมือนหยัง
อื
มีแก้วกันสิแซ่บ บ่เฮ็ดหิวข้าว หิวข้าวแห้ง
จัง มากเลยพอดี หอม
นัวพอดีเนาะ เอาแขวข้างกันลง เงินเจ้าหน้าออก
เบิ่งให้ดีนะล่ะแต่ว่ากระดูกอ่อนกระดูกอ่อน โอ้ยเมียขี้อยู่ข้างหน้าคูณเสื้อโว้อยู่ แซ่บหอม
ปากไม่เงียบ จะฝนตกเลยน่ะ
ตัวข้าวหนึ่ง ปะ โอ้ เข้ากันไหมน้อง จัง อ่อนเสียกรามลิง โอ
ขอแนะนำมันจังสิบ่เป็นสร้าง
้ กระดูกอ่อน มันมีให้มันเล็กไปเลย
ตูดมันยัง
โอ้จัง
มันสุดยอด
เนื้อหลายครับ
ลองค่อยๆกิน
กินแห้งมาเลยกระดูกข้าข้อ
ได้หลาย กินหล่อนแค่ได้ลูกน้อง หาเป็นแถว
น้องออกลูกไหม เตรียมมองน้ำอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังสิเหียนแขนศอกว่าสิจกเอาเข้าสวกปากกันนะ
อายุไกลอยู่ มันแสบมันเป็นเสียมันออกรสจีบอ่ะ ดูอ่อนจ้ะ
ไอ้
บ่สุกว่าเป็นหยัง
มันจะกี่อย่างในขอบนะ
พอหวานหวาน
จัง
เอาหมูปั้น
เนาะ คือว่าพ่อฝัน บรรยากาศดีพี่น้องร่มไว้ จัง เริ่มมันเสียพี่น้อง ช่วยเบ็ดดี ว่านเนี่ยขึ้น
ไม่หยัง
หมันครับพี่น้องเอ้ย
จะใช้เบี้ยหมันจะพี่กินหมู
ฮะเดี๋ยวมันเป็นรอบตัว
เออ
มัน
อันนี้มันหมักไว้ก่อนเนาะ
มัน
หมักไว้โดนเติบพี่น้อง หัวมือวะ ก็เลยแซ่บ เขาคิ้วมันปะ
เขาคิ้ว ไอ้ปลาคนยังน้ำแข็งพี่น้องเอ้ย
เขียนไผ่
นี่แล้ว มันแค่น้อยๆ3 เดือน
เช้าน้องมะลิใหญ่กว่าเจ้า หัวซ้ำแขนน้องมะลิก็สิบ่ได้มันใหญ่กว่าแขนเจ้านะ
โอ้ยจังเลย แซ่บนัว ครับแก้มเอ้ยจังเลยพี่น้องเอ้ย
มันขึ้นยักษ์ค่ะ มันขึ้นเคยฟันเห็นยักษ์เนี่ย
อ่าน
เมื่อวานยักษ์ไง ไล่ยักษ์เล็กค่ะ ยักษ์ใหญ่ต้องไล่ยักษ์เล็ก
เบิ่งทำนายฝันได้วันเราฝันเห็นหยัง
บ่ดีเลย เป็นว่า มันเห็นยักษ์ จะเป็นยังไง เบื้องหลังหลาย
หนังอีหยัง นี่ตีหนังซุมื้อมีหยักพร้อม
นั่งจักจักง่องอันเด
หนังมันหมดสมัยแล้วเด้อ
บ่หมดดอกเบิ่งดู แล่นน่ะ แปลงร่างเป็นคนสวย ยักษ์ มาหาภาษาวามี
ไปแล้วสมอง ภาษามียังเห็นดูกหมูอีกเลย จะไปหาใส่อีก
ฝัน
เดี๋ยว
แปลงร่างคนเห็นผู้เบาอ่ะ
โอ้นางยักษ์ท้องตาจิ เอ้ยบอก ไปแล้วสมองไปหน่อย
สามตากับวันนี้
แล้ว
มันว่าสองตา อิ่มเลยเด้เขา มาท้องดุนึงกินเขามันกว้างนึง
คุ้มค่าครับเป็นหลังซื้อโค้งหมู เนื้อหลาย
200 กว่าบาท แม่นบอก
200 300
ทำให้ตัว
แพง
แพงบางอย่าง
ก็ไฟหนึ่งเหมือนกันครับ โอ้ บางทีตลอดโอ้โหย่อดักดมเลย
ก็เลยตลอดบ้าน พอเห็นเจ้ากินรสนี้แต่ไหน
เนี่ย
เดี๋ยวน้ำใจเจ้าว่าบ่แซ่บพอถามนะ
เนี่ยเขาดมดักดิ
มันสิใส่เวลาหมักโดนมันก็เลยแซ่บมันเข้าเนื้อเข้าหนัง
โอ้ยจัง ขอจุ่มกุ้มรสดูกันเลย
หยุดไปกันเพราะช่วงนี้
โอ้ยแสบครับพี่น้องไอ้ปากมันเงียบๆ ท่านใดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้พาพี่พาน้องครับนี่เอ้ยอายสุขุยคนครับมื้อนี้แฮนกระดูกข้างหมูครับพี่น้องมาซี่โครงหมูครับพี่น้องเอ้ย
ซี่โครง ย่างซี่โครงกระดูกอ่อน ย่างซี่โครงหมูกระดูกอ่อน
หูอยู่ดอกถ้าอ้วนแม่ปากมันเงียบๆพี่น้องเอ้ยเอาคลิปนี้มาซ้ำนี้ครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บจะขายอย่าจนครับร่ำรวยสุขสุขคนเด้อพ่ออีแม่ยังเอ้ยอายสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับผม